มากันที่อัตราต่อรองล่าสุดของคู่แมนนี่ปาเกียวกับทางด้านมาริโอบาริออสที่จะชิงแชมป์โลกกันในรุ่นเวลเตอร์เวทของ ดับเบิลยู บี ซี ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งอัตราต่อรองล่าสุดก็ต้องบอกเลยว่าเป็นไปอย่างที่คาดจริงๆ ก็คือทางด้านมาริโอบาริออสเป็นต่อทางด้านแมนนี่ปาเกียวครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง พักยกสองสี่ แอท พี วาย ยี่สิบสี่ ซึ่งอัตราต่อรองนะครับก็ปรากฏว่าทางด้านมาริโอบาริออสนะครับแชมป์โลก ในรุ่นเวลเตอร์เวทของ ดับเบิลยู บี ซี เนี่ยเป็นต่อแมนนี่ปาเกียวอยู่ราวๆประมาณสัก ถ้าตีเป็นตัวเลขกลมๆก็ประมาณสัก สามหนึ่ง ด้วยกันนะเออก็คือถ้าแทงหนึ่งร้อยบาทเนี่ยแทงหนึ่งร้อยบาททางด้านมาริมาริโอบาริออสนะก็คือเอ่อได้อยู่ที่หนึ่งร้อยกับอีกสามสิบเอ็ดบาทในขณะที่ถ้าแทงฝั่งแมนนี่ปาเกียวเนี่ยแทงหนึ่งร้อยบาทจะได้อยู่ที่เอ่อสองร้อยเจ็ดสิบสองบาทอัตราต่อรองก็คือประมาณเอ่อ สอง สองจุดห้าต่อหนึ่งอะไรประมาณนี้มันก็ไม่ถึงสามอ่ามันก็ไม่ถึงสาม หนึ่งดีหรอกแต่ว่าอัตราต่อรองประมาณนี้ก็แม่ก็นะก็แต่ก็คิดไปแล้วแหละว่าราคาต่อรองน่าจะประมาณนี้เผลอๆนี่ที่จริงน่าจะต้องเยอะกว่านี้นะเออคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าเออที่จริงแล้วถ้ามองกันตามรูปรูปการแล้วจริงๆมาริโอบาริออสไม่มีอะไรที่จะเอ่อเสียเปรียบแมนนี่ปาเกียวเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุที่แก่อ่อนกว่ากันถึง สิบหก ปีด้วยกัน ส่วนสูงช่วงชกที่ต่างกันเกือบเกือบจะยี่สิบเซนติเมตรอะสภาพร่างกายอะไรวันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงก็คือ มาริโอบาริออสได้เปรียบครบวงจรอะราคาต่อรองประมาณนี้นี่ผมคิดว่ามันถูกไปซะด้วยซ้ำนะเออส่วนในเรื่องของเอ่อราคาเสมอเขาให้ไว้ที่อยู่ที่ประมาณสิบหกเท่าก็มีโอกาสที่อาจจะออกเสมออยู่นะเพราะว่านี่ราคาเสมอนี่เขาให้ค่อนข้างต่ำนะที่จริงถ้าให้ให้เยอะกว่านี้ก็แสดงว่ามันแทบไม่มีโอกาสเสมอเลยแต่ว่านี่ประมาณแค่สิบหกเท่านี่เขามองว่าอาจจะมีโอกาสเสมออยู่นะเออส่วนในราคาเอ่อ ไม่ครบยกเขาให้ไว้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง เท่าก็คือถ้าไม่ครบยกเนี่ยแทงหนึ่งร้อยบาทจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทในขณะที่ถ้าถ้าถึงคะแนนนะเขาให้ไว้ที่ สองจุดศูนย์สี่ เท่าเลยนะก็คือแทงหนึ่งร้อยบาทเนี่ยได้อยู่ที่สองร้อยกับอีกสี่บาทกันเลยทีเดียวก็เขามองว่าโอกาสที่คู่นี้จะไม่ครบยกเนี่ยมีโอกาสสูงนะมีโอกาสสูงมากเออเขามองเขามองว่าอย่างนั้นเขาถึงให้ราคาที่ค่อนข้างต่ำมากๆเลยเออก็สรุปว่าคู่นี้นะครับมาริโอบาริออสกับทางด้านแมนนี่ปาเกียวก็ราคาต่อรองก็เขาให้มาริโอบาริออสเป็นต่ออยู่ประมาณ สามหนึ่ง แล้วก็แต่ว่าคือคู่เนี้ยที่จริงมันก็มันก็นะ แฟนมวยหลายคนก็อาจจะมองว่ามันมีโอกาสพลิกแต่จริงๆแล้วคู่นี้แทบไม่มีโอกาสพลิกเลยเต็มที่ถ้าจะให้เกรงใจกันหน่อยคู่นี้ถ้าต่อยกันแบบเกรงใจหน่อยนะก็อาจจะออกเสมออย่างที่ราคาเขาให้เขาให้ไว้แค่สิบหกเท่าเขาก็เผื่อใจไว้เหมือนกันว่าอาจจะออกเสมออะไรประมาณนี้แต่ว่าผมคิดว่าโอกาสที่จะออกเสมอก็ค่อนข้างน้อยนะดูทรงแล้วก็คือแมนนี่ปาเกียวจะแพ้แบบไหนเท่านั้นเองจะแพ้ น็อกหรือจะแพ้คะแนนเออก็ต้องดูว่ามาริโอบาริออสจะ ชกแบบเกรงใจมากขนาดไหนถ้าเกรงใจเกรงใจหน่อยก็อาจจะถึงคะแนนแต่ว่าถ้าไม่เกรงใจเลยแมนนี่ปาเกียวก็อาจจะปลิวตั้งแต่ช่วงยกต้นๆได้เลยตามที่ราคา หน้าเสือมันออกมาประมาณนี้ครับ